ตอนนี้ในคลินิกที่กรุงเทพนะคะ คือเปิดทำการไม่ได้นะ
เปิดทำการไม่ได้นะ
แต่ว่าความสวยมันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ อามี่นะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์คิวมูระค่ะ วันนี้นะคะอามี่เข้ามาที่ SO-Y Clinic นะคะ ก็มาดูแลผิวหน้านะคะ ในเรื่องของการทำ IPL นะคะ ถึงแม้เราจะต้องอยู่บ้านนะ ไม่ได้ออกไปไหนแต่ผิวของเราก็ต้องควรจะมีความกระจ่างใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ ปัญหากังวลใจนะคะ ก็ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนอะเวลาเราเดินออกไปไหนซื้อของแป๊บเดียวเนี่ยเม็ดสีเมลานินของเราเนี่ยก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าหรือที่ตัวนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาควบคุมในเรื่องของเม็ดสีตรงนี้ให้มีความกระจ่างใสขึ้นค่ะ หลังจากทำ IPL แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยแบบรู้สึกสบายมากนะคะ ก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วย ส่วนบรรยากาศในคลินิกนะคะ ก็มีคุณหมอค่ะคอยให้คำแนะนำที่ดีนะคะ มีพี่ๆน้องๆพนักงานต้อนรับอย่างดีดูแลอย่างดีค่ะ อบอุ่นมากค่ะ อามี่นะคะเดินทางมาจากแถวเซ็นทรัลเวิลด์เนอะเพราะว่าตอนนี้ในคลินิกที่กรุงเทพนะคะ คือเปิดทำการไม่ได้นะ แต่ว่าความสวยมันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ SO-Y Clinic ค่ะ จะอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ แต่การขับรถมาเนี่ยก็ใกล้มากๆ เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะอยากจะเชิญชวนนะคะ ความสวยเนี่ยมันหยุดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ และที่สำคัญค่ะ SO-Y Clinic ค่ะมีโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะคะ พร้อมกับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอค่ะ รีบๆมากันนะ ลองแล้วชอบค่ะ สวยจริงค่ะ ไม่สวยทิพย์